กิจที่ทำ กรรมกุศล ผลพิพัฒน์ ซึ่งสรรพสัตว์พึงกระทำเพื่อนำผล ด้วยกายา วาจาใจให้แก่ตน ได้ดั้นด้นดลสวรรค์ชั้นแดนไตร ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ทำสิ้น หวังสู่ถิ่นอินทร์องค์ทรงอาศัย เชิญปวงสัตว์อุบัติมาไม่ว่าใคร มีสัญญาหรือหาไม่ให้รับบุญ บุญที่ทำกรรมที่ชอบประกอบไว้ สัตว์เหล่าใดได้ยินยลกุศลหนุน สัตว์เหล่าใดไกลห่างทางเจือจุน ขอพระคุณเทพช่วยอำนวยชัย สัตว์ทุกเหล่าเผ่าใดเกิดในโลก ย่อมมีข้อบริโภคเป็นเหตุใหญ่ อันโภชนาข้าประดิษฐ์ด้วยจิตใจ จงรับไปตามใจปองของท่านเทอญคำแปลบทตรวจน้ำคำกรประพันธ์โดยอาจารย์ใจสุวรรณทัต นายอาทิรักษานำเผยแผ่ธรรมะสวัสดีครับ